PTC ครับ บริษัท พรีเมียร์แทงค์คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน PTC ทำอะไรเนาะ ทรัพยากรดูลักษณะธุรกิจหน่อย ประกอบธุรกิจคลังน้ำมันเชื้อเพลิง สำหรับรับเก็บผสมและจ่ายผลิตภัณฑ์น้ำมันเชื้อเพลิง ดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่ PTC ครับ รายย่อยถือ 33% โอเค ไม่เกิน 50% โอเคครับ รายใหญ่เป็นบริษัทครับ ถือ 25% นะครับ บริษัทที่ 2 ถือ 16% ครับ ท่านที่ 3 เป็นบุคคลนะครับ ท่านที่ 4 ก็เป็นบริษัทอีกนะครับ และเท่าที่ดูเนี่ย มีนามสกุลเดียวกันกับท่านที่ 3 เยอะอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นกลุ่มเจ้าของและครอบครัวเขานะครับ ผมว่าก็ชัดเจนดีนะ ชัดเจนดีนะครับ แล้วก็ 3 ท่านแรกรวมบริษัทก็โอเคครับ ถือจำนวนเยอะ ถือจำนวนเยอะนะครับ ดูงบการเงิน PTC หน่อยนะครับ PTC เป็นหุ้นใหม่ครับ เพิ่งเข้าตลาดนะ มาดูที่กำไรสุทธิ ปี 63 111 ล้าน ไตรมาส 3 ปี 64 72 ล้าน คิดว่าถ้าครบ 4 ไตรมาส ก็น่าจะเฉียดเฉียดเผลอๆเลย ปี 63 ทั้งปีนะครับ หนี้สินรวม 190 ล้าน สินทรัพย์รวม 597 ล้าน นี่ก็ยังไม่เยอะครับ นี่ก็ยังไม่เยอะ โอเคครับ โอ้โห ROE กับ RA นี่พุ่งกระฉูดเลยนะ เกิน 10 ก็ถือว่าหรูแล้วครับ อันนี้เยอะเลย ถือว่าดีครับ PTC เหรอ งบ PTC เหรอ เขาเป็นหุ้นใหม่เนาะ ปันผลก็ยังไม่น่าจะมีนะ แต่ถ้าเกิดคุณจะดูให้แน่ใจ คุณดูที่สิทธิประโยชน์ผู้ถือหุ้นก็ได้นะ ไม่มีครับ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมขอย้อนไปดูแฟลชชีตนิดนึงครับ PTC ราคา IPO 3.50 บาท จำไว้ก่อนนะ พา 50 ตังค์ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันครับ ดูกราฟ PTC ครับ IPO เท่าไหร่นะ 3.50 บาท ใช่ไหม กราฟอะไรวะเนี่ย โอ้โห แดงเถือกเลยนะครับ วันแรกนะ ราคาปัจจุบัน 4 บาท 68 ตังค์ราคาเส้น200วัน4 บาท 42 ตังค์ PTC ครับ ราคาปัจจุบัน4 บาท 68 ตังค์ราคาเส้น200วัน4 บาท 42 ตังค์ราคาปัจจุบันอยู่เหนือเส้น200วันมุมมองเป็นขึ้นถูกไหม ตอนเช้ายังไม่ขึ้นนะ ตอนเช้าเนี่ยยังอยู่4 บาท 40อยู่เลย ทำโลประมาณ4 บาท 34นะครับแล้วพอช่วงบ่ายเนี่ย volume เข้าเยอะครับ volume เข้าเยอะนะ PTC นะ แล้วก็เริ่มมาปิดเขียวโซนแนวรับ ไม่หลุด low ของแท่งก่อนหน้าคือไม่หลุด low ของแท่ง IPO อ่ะนะครับถือว่าดีนะถือว่าดีนะครับ PTC เดี๋ยวขยายหน่อย ขยายสุดละนะครับ PTC เป็นหุ้นใหม่เพิ่งเข้าตลาดเมื่อวานนะครับ IPO 3 บาท 50เปิดไปถึง ผมจำราคาเปิดไม่ได้แต่ทำราคาไฮสูงสุดไว้6 บาท 85 ตังค์ถ้าคิดกันง่ายๆ IPO 3 บาท 50เกือบ 100% น่ะ กำไรเกือบ 100% จะขายมันก็คงไม่แปลกถูกไหม ภาพใหญ่ของ PTC ดู day เนี่ยดูได้หมดเลยนะครับโซนแพงก็อยู่6 บาท 85 สตังค์ครับ6 บาท 85นะครับ โซนถูกก็อยู่4 บาท 32 สตังค์ครับซึ่งแน่นอนครับ วันนี้ไม่หลุด ทำโลต่ำสุดอยู่ที่4 บาท 34ไม่หลุด4 บาท 32ก็ถือว่ายืนได้ดีไม่ทำนิวโลนะครับ ซึ่งแปลว่าถูกของ PTC ณ ปัจจุบัน อยู่ที่4 บาท 32ถูกไหม แต่ถ้าให้จะให้สรุปเลยว่าเฮ้ย4 บาท 32ไม่หลุดแล้วเนี่ย มันต้องทำ pattern ขึ้นย่อกลับตัวให้เห็นก่อนครับตอนนี้มันยังสรุปไม่ได้ว่าตรงนี้มันถูกที่สุดหรือยัง แต่ถ้าให้สรุปง่ายๆว่าแพงเขาเนี่ย6 บาท 85ถูกปัจจุบันเนี่ย4 บาท 32นะครับแล้วโซน4 บาท 68ซึ่งแน่นอนครับถ้าวัดด้วยสายตานะ ไม่ต้องมีไฟโบนะ อ่ะ ช่วงแน่นอนเนี่ย ใต้5 บาท 50ใต้5 บาท 60เป็นโซนถูกแน่นอนครับใต้5 บาท 60ถึง4 บาท 32เป็นโซนถูกแน่นอน ถ้า PTC เหนือ5 บาท 50กับ5 บาท 60โซนแพงก็วิ่งไปถึง6 บาท 85 ตังค์ครับ ประมาณนี้นะครับ กรอบปัจจุบันใช่ไหม ตอนนี้กรอบปัจจุบันเนี่ย ดูใน time frame day ถ้าจะยากนะครับ ผมขอลด time frame ลงครับ เพราะตอนนี้มันมีเห็นแค่ 2 แท่งไง มันจะอธิบายยาก ขอลด time frame ลงไปใน 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะพอเห็นกรอบปัจจุบันบ้าง พอเห็นกรอบปัจจุบันบ้างนะครับ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบัน ถูกไหมนะครับ คุณจะเอากรอบปัจจุบันมองไปถึง6.85 บาทมันจะไกลไป มันจะไกลไป คุณมองกรอบในระยะ time frame 1 ชั่วโมงก่อน คือ 1 แท่ง 1 ชั่วโมงนะครับ งั้นผมลบเส้นเขียวออกนะ ของราคาดอยสุดนะครับ คงไม่มีใครกระโดดเข้าไปตรง6.85 บาทใช่ไหมนะครับ IPO ครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ราคา IPO อ่ะ แล้วเราจะเล่นในวันนั้นที่เขาเปิดครับ หุ้นที่มันเปิดแบบสูงสูงอ่ะ เปิดแบบเปิดใกล้ๆ 100% น่ะ คุณอย่าเข้าไปยุ่งดีกว่านะครับ เพราะว่าคุณคิดถึงคนที่ถือ IPO เดี๋ยวคุณคิดย้อนกลับสำหรับคนที่ถือ IPO เดี๋ยวยังไงเขาก็ขายนะ ผมว่าถ้าเป็นผมผมก็ขายถูกไหมเพราะว่ากำไรมันเยอะมากแล้วนะครับ เกิน 50% ก็ขายแล้ว อันนี้เปิดเกือบจะชน 100% น่ะ ถูกไหมมันก็ต้องขายเป็นเรื่องปกตินะครับ กรอบปัจจุบัน กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบันดูค่าแน่นอนครับ แนวรับในกรอบปัจจุบัน4บาท32 ตังค์แนวต้านในกรอบปัจจุบัน5บาท55 ตังค์ครึ่งทางเท่าไหร่ อันนี้ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ครึ่งทาง4บาท94 สตางค์ครับ ประมาณนี้ ซึ่งแน่นอนถ้าเราใช้ time frame 1 ชั่วโมงกับ PTC เนี่ย ซึ่งแน่นอนครับ ราคาปัจจุบัน4บาท68 ตังค์แล้วกรอบปัจจุบันอ่านมาเป็นแบบนี้ แนวต้านในกรอบปัจจุบัน5บาท55 แนวรับในกรอบปัจจุบัน4บาท32 ครึ่งทาง4บาท94 ราคาปัจจุบัน4บาท68 4บาท68 เป็นโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้4บาท94 ตังค์ถึง4บาท32 ตังค์โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันคือเหนือ4บาท94 ตังค์ถึง5บาท55 สตางค์ครับ แนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับ4บาท48 ตังค์แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันครับ4บาท70 ตังค์อันนี้ใช้ Time Frame 1 ชั่วโมงเทรดไปก่อนนะ Time Frame Day มันดูลำบากนะครับ แนวต้านถัดไปจากแนวต้านแรก4บาท70 ใช่ไหม 4บาท94เลย4บาท94 5บาทประมาณนี้นะครับ ถ้าพรุ่งนี้ หลุด4บาท48เนี่ย ใช้4บาท48เป็นจุด cut เลยนะครับ ถ้าคนจะใช้ คนถามว่าใช้4บาท32เป็นแนวรับหลังพิงฝาได้ไหมถ้าคุณยอมรับความเสี่ยงตรงนั้นได้ก็ได้ครับแต่ผมคิดว่าปิด4บาท68 stop loss 4บาท48ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ก็ถือว่าเยอะแล้วนะเพราะว่าสาย day trade หรือว่าสายซิ่งเนี่ยเขา stop loss กันแค่ 2-3 ช่องจากทุนเองอะนะครับ นะครับผมก็เลยวางจุด cut ไว้2จุดนะครับ คือ4บาท48กับเป็นแนวรับหลังพิงฝาคือ4บาท32นะครับแต่ถ้าจะให้คุยถึงเรื่องจุด stop loss เนี่ยผมเลือก4บาท48เพราะว่าถ้ามาหลุด4บาท48มันก็มีโอกาสจะหลุด4บาท32เลยไงนะครับประมาณนี้นะครับ แนวต้านแรก4บาท70แนวต้านถัดไป4บาท94แนวต้านถัดไป5บาท20ครับ แนวต้านถัดไป5บาท40แนวต้านสำคัญในรอบนี้เล่นสั้นๆเนาะ Time Frame 1ชั่วโมงของ PTC 5บาท55สตางค์ครับ คือถ้ามันจะทำแผนจบไปแล้วนะ ถ้ามันจะทำเขาเรียกอะไรนะถ้ามันจะทำ pattern กลับตัวเนี่ยตอนนี้มันยังทำไม่ได้เพราะมันยังขึ้นแล้วมันยังไม่ได้ย่อ ถ้า pattern กลับตัวในแนวคิดของผมนะครับ มันจะต้องขึ้นไปชน5บาท20หรือ5บาท55แล้วย่อลงมา ไม่หลุด4บาท94หรือไม่หลุด5บาทถึงจะมีโอกาสมองเป็น pattern กลับตัวเดี๋ยวจิวาดให้ดูนะครับ ประมาณนี้ฐานอยู่นี่นะ มองแนวต้านตรงนี้นะมองแนวต้านตรงนี้นะครับ คือถ้ามันจะขึ้นไปต้องขึ้นอย่างนี้ขึ้นแล้วย่อลงมาตรงนี้ แล้วถึงจะกลับตัวไปถึงข้างบนได้ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะคือ pattern กลับตัวเราจะมองประมาณนี้ครับคือมอง pattern ใหญ่นิดนึงนะครับ คือเราจะวิ่งระยะไหนก็เถอะแต่คุณย่อมาเนี่ย ไม่ควรจะหลุดครึ่งทางตัวเองคือไม่หลุด 50% ที่ตัวเองขึ้นมาที่นับจากพื้น นะครับ สรุปแผน PTC อีกหนึ่งรอบครับที่อัพคลิป PTC เพราะว่า ช่วงบ่าย เขาสามารถปิดเขียวใน day ได้ ตอนเช้ายังไม่เขียวนะเพิ่งมาเขียวตอนเช้าแล้ว volume เยอะคุณไปดู volume เท่าไหร่ volume เยอะนะครับ ผมจึงมาวางแผนเทรดสั้นๆ ใน Time Frame 1 ชั่วโมงของ PTC นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ แนวรับแรก4บาท48ใช้เป็นจุด stop loss นะ แนวรับหลังพิงฝา4บาท32หรือคุณจะ stop loss 4บาท32คุณไหวเหรอนะครับแนวต้านแรก4บาท70ราคาปัจจุบัน4บาท68แนวต้านถัดไปจาก4บาท70ถ้าเบรก4บาท70ได้ขึ้นต่อแนวต้านถัดไป4บาท94กับ5บาท ถ้ายังยืน5บาทได้อันนี้คุณอย่าลืมว่าอันนี้ time frame 1ชั่วโมง1วันมันมีแท่ง1ชั่วโมงกี่แท่งถูกไหมนะครับแนวต้านถัดไปจาก4บาท94ถึง5บาทคือ5บาท20ตังค์5บาท40ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ Time Frame 1 ชั่วโมง PTC 5บาท55สตางค์ครับ pattern กับตัวของ PTC ประมาณนี้ฐานอยู่นี่ แนวต้านสั้นๆอยู่นี่นะ ขึ้น ย่อมาควรฉลับไม่หลุด4บาท94มากนักถึงจะมองเป็นขึ้นต่อ ถึงจะมองเป็นขึ้นต่อได้ อ่ะประมาณนี้ PTC ครับ อย่าลืมนะเล่น rebound กำไรห้ามขาดทุนกำไรถูกเสมอ คิดถึงจุด cut ก่อนงกหากำไร ฝากไว้แค่นี้ครับ PTC ประมาณนี้ครับ แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมนะครับ ให้สมาชิกหรือ FC ของช่องครับที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้โบรกของช่องเป็นโบรก UOB Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ 0898158756 เบอร์น้องโอนะให้โทรไปก่อนนะจ๊ะแล้วค่อย add ไลน์คุยกัน นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ UOB เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตามแต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ CGS แล้วใช้ S Pen Mobile ได้คุณจะเทรดพอร์ตไหนคุณจะเทรด UOB หรือคุณจะเทรด CGS เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ
แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ
สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับ นะครับ